สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาชม สิบ ขั้นตอนส่งกีตาร์ยังไงไม่ให้พังนะครับ by เชียงรายมิวสิคไปชมกันเลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจเช็คสินค้าก่อนแพ็คสินค้า เพื่อดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง ตั้งสายกีตาร์นะครับ เราแนะนำให้ตั้งสายกีตาร์ทุกครั้งก่อนเล่นนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ห่อกันกระแทกสำหรับกระเป๋าแบบไม่มีฟองน้ำ ขั้นตอนที่ สี่ จัดเก็บของแถมนะครับ แต่ละรุ่นของแถมก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ขั้นตอนที่ ห้า ใส่กล่องชั้นที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ หก เราจะเพิ่มความแน่นหนาด้วยกล่องชั้นที่ สอง นะครับ เพื่อลดการกระแทกให้มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการติดสกอตเทปนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด ติดป้ายที่อยู่นะครับ ขั้นตอนที่ แปด ห่อพลาสติกนะครับ เพื่อป้องกันน้ำ เมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการมัดเชือกนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่ เก้า เมื่อแพ็คเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการจัดส่งนะครับ ช่องทางการจัดส่งก็จะมีเคอรี่ไปรษณีย์ไทย ถ้าเป็นในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะเป็นรถประจำทาง Grab Express นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อจัดส่งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะแจ้งรายละเอียดการจัดส่งก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การรับประกันทางบริษัทจะรับประกันความเสียหาย หกสิบ วันที่เกิดจากการผลิต และรับประกันความเสียหายจากการขนส่งอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ที่เพจเชียงรายมิวสิคหรือ ไลน์ Official เชียงรายมิวสิคได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจบริษัทเชียงรายมิวสิค สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนเล่นดนตรีให้สนุกและมีความสุขนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ